หรือว่ากล้อง 360 องศา นี่คือ GoPro Max ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาถึงตัวที่ผมอยากรีวิวมากจริงๆเลยครับ ของมาถึงผมสักที นี่เลยครับ ตัวที่ผมพูดถึง GoPro Max ครับ ตัวนี้ไง ก็หลังจากที่เรารอลุ้นกันมานานมากว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ณตอนนี้วันที่ 25 นะครับ ก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้ว ก็รีบทำคลิปด่วนเลยครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับการ unbox นะครับ ดูว่าของในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็ลองเปิดใช้งานดูว่าในตัวกล้องเนี่ยมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ส่วนเรื่องแอป การต่อแอป การตัดต่อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามา unbox พร้อมกันเลยครับ นี่ครับ GoPro Max ของเราก็มาถึงเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รูปลักษณะกล่องภายนอกก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากไปกว่าตัว GoPro 7 หรือว่าตัว GoPro 8 เลยนะครับ เท่ากันเลย แล้วก็ด้านในเราจะเห็นตัว Max อยู่แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ unbox กันเลยว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ซีลยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะกันเลย ป๊าบฉีกไป นี่ครับ แล้วก็ดึงนะครับ เวลาดึงออกดึงอย่างนี้นะครับ อย่าไปฉีกกล่องอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลาส่งเคลมนะครับ หรือว่าส่งซ่อมเนี่ยกล่องนี้จำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ บอกอย่างนี้นะครับ ก็วิธีการดึงออกนี้บางทีมันดึงออกยากนะครับ เราก็ดึงมัน ค่อยๆขยับอย่างนี้ก็ได้ครับ โยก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 แล้วก็ดึงออกนะครับ บางคนดึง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 อย่างนี้ไม่ออกนะครับ ไปฉีกกล่องเสียครับ แล้วคราวนี้เวลาเราจะไปเคลมนะครับ มันก็ลำบากนิดนึง เพราะว่ามันมีพวกตัว serial ตรงนี้อยู่ ปึ๊บดึงออกมาเลย ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วิธีการเอาตัว GoPro Max ออกจากฐานตรงนี้นะครับทำไปเล่นไป อันนี้มีลูกค้าถามมาเยอะครับว่าเอาออกไม่ได้ ก็วิธีการเอาออกครับปลดจุกยางมันออกก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็บีบครับ พอบีบเสร็จแล้วก็ดันปึ๊บแค่นี้เราก็จะได้ตัว GoPro Max ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อน เราเปิดมาเลยปึ๊บสีส้มเตะตามากเลย ก็จะมีคู่มือหนากว่าปกติวิธีการถอดออกจากเมาส์ต่างๆนะครับ เรื่องของแอปนะครับ GoPro App ที่เขามีมาให้ก็มีทั้ง Android และ iOS เหมือนเดิม ด้านหลังก็จะมีวิธีบอกเปิดปิดใส่เปลี่ยนแบตอะไรพวกนี้ครับนี่ครับ วิธีการติดหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ถูกต้องโอเค แล้วก็ เหมือนเดิมครับสติกเกอร์มีมาให้เหมือนเดิมเรามางัดดูต่อไปครับเยอะจริงๆมาถึงตัว GoPro Max เนี่ยเอกสารเขาเยอะจริงๆเลยนะครับก็เนี่ยดูสิเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ อันนี้จะเป็นวิธีการใส่ Protect Lens ตัวนี้นะครับเพื่อดำน้ำในนี้มีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนี่ยเปิดออกมาเราก็เจอกับถุงดำๆอันนี้เป็นถุงที่ใส่ตัว GoPro Max เป็นปั๊มลงมานะครับว่า GoPro มันสามารถใส่ได้เลยไหมเดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะ โอเคเนี่ยครับเวลาเราพกเราก็ใส่เข้าไปในถุงนี้ได้เลยแล้วก็ในถุงเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์มาให้อีกนะครับมันจะมี Protect Lens นะครับที่เป็นตัวเอาไว้ดำน้ำเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นจุกยางเราต้องใส่ให้แน่นนะครับใส่ตามที่เอกสารเขาแนะนำไปให้มา2อันก็ใส่ก่อนดำน้ำนะครับทั้งหน้าและหลังนะไม่ใช่ใส่เลนหน้าเลนเดียวนะครับทิ้งเลนหลังไว้เรียบร้อยพังนะครับก็ใส่ทั้งคู่ตัวนี้ดำน้ำได้แค่5เมตรนะครับไม่ใช่10เมตรนะก็รอลุ้นกันว่าจะมี housing ออกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีตัวติดหมวกกันน็อกนะครับเป็นแบบเว้าแค่อันเดียวต่อไปก็เช่นเคยครับสายชาร์จ Type C โอเคครับแล้วก็ ตัวนี้ครับจะเป็น Protect Lens เอาไว้ใส่ กันกระแทกนะครับเวลาเราขนย้ายไปนู่นไปนี่นะครับเลนเราเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนี่ครับแบตนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแค่นี้และณบัดนี้เรามาเจอกับ GoPro Max ตัวเป็นๆครับนี่นะครับพอใครถอด GoPro Max ออกมาแล้วเนี่ยมันขยับไม่ได้โยกหน้าโยกหลังไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจครับถอดตัวนี้มันออกมาเลยถอดมันออกมาก่อนครับแล้วก็ตัวนี้ครับถอดมันออกมาก่อนนะครับพอถอดมาได้อย่างเงี้ยมันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับมันเป็นตัวล็อกไม่ให้ตัว GoPro เราเวลาอยู่ในกล่องมันจะโยกหน้าโยกหลังอะไรเงี้ยครับแต่ไปกระแทกใช่ไหมเราก็ถอดมันออกก่อนครับ นี่มันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ไม่ต้องใส่ครับเก็บไว้ตัวนี้ไม่ต้องใส่เลยเราก็จะได้ตัวนี้มาเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ตัว GoPro Max กันเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับหน้าจอไม่ได้ติดอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่แบตอันนี้ผมเจอคำถามบ่อยมากนะครับทางร้านเจอคำถามบ่อยมาก GoPro 7 ถามเข้ามาเรื่อยๆเลยว่าพี่ครับเอาเต่าออกยังไงพี่คะเอาเต่าออกยังไงเมนูเต่าเนี่ยเอาออกยังไงไม่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์แปะไว้กันรอยหน้าจอเฉยๆเราก็สะกิดสะกิดมันออกไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆไลน์มาถามอีกว่าพี่ครับเอาเมนูเรือออกยังไง <laughs> มีจริงๆนะครับไม่ได้ล้อเล่นนะมีจริงๆครับแต่ก็ถามได้ไม่เป็นไรทางร้านเทพแกดเจ็ตยินดีให้คำตอบทุกคำถามนะครับวันนี้เราจะไม่ลงลึกถึงเรื่องสเปคเราจะมาดูขั้นตอนการใช้งานแบบง่ายๆกันก่อนเลยสำหรับคนที่ซื้อใหม่ๆนะครับด้านล่างก็จะมีเขี้ยวอยู่ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับสามารถเก็บได้มันก็จะเหลือตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ตัวนี้ไม่ต้องกังวลครับผมว่า อีกหน่อยน่าจะมีอะไรออกมา มันไขน็อตได้ไขน็อต4ตัวคือจบเลย ถอดออกได้เลยนะครับ เหมือนจะหักง่ายนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามันหักง่ายหรือเปล่า ช่องใส่แบตอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราปลดปุ๊บนี่ที่เราเห็นสีแดงๆปลดมาปุ๊บเจอแบบนี้ครับ ช่องใส่แบตก็ถ้าทางที่ดีนะครับ เรามีเมมใช่ไหมเวลาใครที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้ใส่เมมด้วย เพราะว่าเขาจะอัพเฟิร์มแวร์ครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ต่อแอปนะ ก็จะเปิดเลย ลองใช้งานดูเลย เสียบเมมเข้าไปที่ด้านข้างมันจะมีช่องใส่เมมอยู่ memory card อยู่ ที่เป็นพวกโลโก้แบบนี้หันเข้าไปข้างในทางช่องใส่แบตนะครับ แล้วก็กดเข้าไปให้มันดังแกรกแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาถอดออกเนี่ยก็กดให้มันดังแกรกมันจะเด้งออกมานะครับ แล้วก็แบตครับ แบตเตอรี่เราก็ใส่เข้าไปเลยที่ช่องนี้ ใส่ให้ถูกทางนะครับ อันนี้คือช่องที่ถูกทาง พอเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะเรียบพอดี เห็นไหมมันจะเรียบพอดี แต่ถ้าเกิดเราใส่ผิดทางเมื่อไหร่นะครับ เห็นไหม มันจะไม่พอดีครับ มันจะนูนๆนิดนึง เวลาปิดฝามันปิดไม่ได้แน่นอน อย่าไปฝืนนะครับ เดี๋ยวฝามันหัก รูไทซีเอาไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่ของตัว GoPro Max ล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ พยายามอย่ากดลงตรงนี้นะครับ กดตรงเนี้ยแถวตัวล็อกตรงนี้ครับ กดลงเสร็จแล้วก็สไลด์ จากด้านหลังเข้ามาปุ๊บ สไลด์แค่นี้ยังไม่จบนะครับ ยังไม่ถือว่าปลอดภัย เห็นจุดสีแดงๆไหมครับ ตัวนี้เพื่อนๆต้องให้มันล็อกเข้ามาอย่างนี้ ให้สีแดงเนี่ยมันหายไป ถ้าเกิดสีแดงยังอยู่เนี้ยแสดงว่าเราไม่ได้ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะ ลงน้ำเมื่อไหร่ น้ำเข้าเมื่อนั้นครับ ล็อกให้แน่น อย่าให้มันมีสีแดงนะครับ เอาละครับ มาถึงขั้นตอนการใช้งาน GoPro Max ครั้งแรกนะครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่และ Memory Card ไปแล้วนะครับ ให้เราเปิดเครื่องที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ กดค้างไว้เลยครับ แบบนี้หน้าจอจะแสดงผลแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาปิดปิดปิดแบบนี้นะครับโอเคขึ้นโลโก้แล้วครับ GoPro ปึ๊บ ขั้นตอนแรกคือการเลือกภาษานะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อเลือกภาษาได้ แต่ไม่ต้องหาภาษาไทยนะครับ ไม่มีนะครับ เราตั้งเป็นภาษาอังกฤษครับ ตัวนี้นะครับ GPS ถ้าใครกะว่าจะเอาไปใส่เกจวัดความเร็วที่อยู่ในแอปนะครับ ก็เปิด GPS ไว้ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ตัวนั้น ก็ปิด GPS ไว้จะได้ประหยัดแบตเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แต่นี้ผมใช้นะครับ กด on แล้วขั้นตอนต่อไปมาถึงหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราทำการเชื่อมต่อแอป เราก็เชื่อมต่อเลยครับ นี่ GoPro App นะครับ โอเคครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็มาเชื่อมต่อโดยการเข้ามาที่ GoPro App นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดด้วยครับ แอปชื่อว่า GoPro App ตอนนี้เขาได้อัปเดตมาเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกนะครับยังไม่มีอัปเดต แต่พอถ่ายไปแป๊บนึงมีคนส่งข่าวมาบอกว่าเฮ้ยแอป GoPro นะครับ อัปเดตให้สามารถเชื่อมต่อกับ GoPro Max ได้แล้ว กดเลยครับ นี่ ครับแล้วก็เข้ามาที่ตัวแรกครับที่เป็นรูปกล้อง Action นี่ครับแล้วก็ Add Camera ครับ เปิดทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth ไว้นะครับเนี่ยครับ Connect Camera คือเราไม่ต้องออกไปหน้าไหนเลยครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลยเนี่ยก็ขั้นตอนแรกคือจับคู่ Bluetooth ก่อนจับคู่ครับ GoPro เราจะได้ยินเสียงแบบนี้ปึ๊ดปึ๊ด แล้วตรงนี้ก็เป็นการขั้นตอนการตั้งชื่อนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ ลบชื่อ อันนี้ได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ได้ GoPro Max เรียบร้อยแค่นี้เองครับแล้วก็ Save New Name ติ๊กถูกครับเรียบร้อยแล้วก็ Let's go ครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกในการเปิดใช้งานก็คือการเชื่อมต่อแอปนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ครับเข้าร่วม เขากำลังทำการ Connect กับตัวกล้อง นี่ครับเรียบร้อยตอนนี้ตัวกล้องก็ Connect กับแอป GoPro เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แค่นี้เองครับขั้นตอนนี้ง่ายๆครับขั้นตอนนี้ เราก็มาดูที่ตัวกล้องก่อนละกัน นะครับตัวกล้องถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นการเป็น Quick Mode มีคำสั่งเสียงนะครับมีปิดเสียง GoPro แล้วก็ Record แบบขณะที่กำลังปิดเครื่องอยู่แล้วก็ล็อกหน้าจอครับแล้วก็จะมี grid เปิด grid ปิด grid นะครับหรือว่าช่องตาราง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ setting ค่าทั้งหมดเลย นี่ โอเค ครับแล้วถ้าเกิดเราจะ back กลับไปเราก็กดที่ปุ่มด้านข้างหนึ่งทีครับก็จะกลับมาที่หน้านี้ข้างบนนี้ครับก็จะมีบอกจำนวน Memory Card นะครับจำนวนเวลาที่สามารถถ่ายได้แล้วก็ตรงกลางนี้ครับจะเป็นโหมด การถ่ายนะครับเนี่ย Time Lapse ครับ วิดีโอภาพนิ่งแค่เราสไลด์ไปที่หน้าจอนะครับซ้ายหรือขวามันก็จะเปลี่ยนโหมดให้ ส่วนขวามือสุดนี้จะเป็นจำนวนแบตเตอรี่ของตัว GoPro Max นะครับลงมาที่ด้านล่างตรงนี้ครับถ้าเราอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับเราสามารถกดติ๊กลงมาตรงนี้ เพื่อเปลี่ยนเป็น 360 องศาครับ นี่แบบนี้หน้าจอเราก็จะแสดงขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับที่หน้าแอปคราวนี้เราก็สามารถที่จะหมุนซูมเข้าซูมออกได้เลย แบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดกดไปทีนึงก็คือโหมดฮีโร่คือโหมด GoPro ปกตินะครับก็กดที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเห็นเป็นรูป W นะครับถ้าเกิดเรากดไป อันเนี้ย จะเป็นการเลือกมุมภาพนะครับก็จะมี4มุมถ้าในโหมดฮีโร่นะครับจะมี4มุมก็คือ Max Super View ครับมี Wide ครับ Linear Linear แล้วก็ Narrow ครับประมาณนี้ Narrow ก็จะ crop ขึ้นมานิดนึง ตรงนี้เป็นโหมดที่ดีมากๆนะครับ Horizon Horizon เนี่ยเป็น ฟังก์ชันใหม่ของตัว GoPro Max ก็คือถ้าเกิดเราเปิดโหมดนี้ครับ เวลาเรา record วิดีโอครับ แล้วมือเราอ่ะหมุน อย่างเงี้ย นะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็คือมันจะไม่หมุนตามกล้องอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมเปิดก่อน on นี่ครับ ผมเปิด on เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายวิดีโอดูเดี๋ยวผมลองถ่ายวิดีโอดูนะครับ นี่ผมโยกแบบนี้เลย นะครับ ผมหมุนอย่างนี้เลย นี่ครับดูที่หน้าจอก็ได้เห็นไหมตอนนี้ผมหมุนตัว GoPro อยู่นะครับ ดูที่หน้าจอ นี่ครับ โยก GoPro อย่างนี้ปุ๊บผมหยุด record นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์วิดีโอที่ได้ครับนะนี่ดูตอนนี้ดีกว่า คือมือผมโยกนะครับ แต่ว่าเฟรมยังอยู่คงที่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้เวลาเดินนะครับ มือเราโยกรับรองว่า มุมภาพที่เราได้เนี่ยจะเส้นขอบฟ้าก็ยังคงตรงเหมือนเดิมนะครับ หรือเฟรมภาพก็ยังคงตรงเหมือนเดิม แล้วก็นี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นการ flip กล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง นะครับแล้วก็ flip กล้องหน้า นี่ครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงกลางครับก็เป็นการ setting ค่า ของพวกวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งนะครับพอเรากดเข้ามาตรงนี้เราจะเห็นอยู่ว่ามันเขียนว่าโหมดวิดีโอถ้าเกิดเรากดไปตรงกลางครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้เรากดมาที่เล็กๆตรงนี้ครับที่เป็นรูปดินสอ นี่ครับเพื่อเป็นการ setting ค่าแบบละเอียดเลยนะครับโอเคหลักๆของตัว เมนูหน้าจอก็ประมาณนี้นะครับของตัว GoPro ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับและนี่แหละครับคืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นผ่านตัวกล้องนะครับเดี๋ยวจะมีอีกหลายคลิปเลยที่ผมจะทำนะครับแล้วก็ทางทีมงานของเทพแกดเจ็ตเนี่ยจะทำออกมาทั้งแนวแอคชั่นทั้งแนวบู๊นะครับมีแน่นอนเลยสำหรับตัว GoPro Max ตัวนี้เพราะว่าทีมงานเทพแกดเจ็ตเนี่ยหลากหลายแนวมากไม่รู้แนวอะไรกันบ้างนะครับก็ใครสนใจ GoPro Max นะครับสามารถ add ไลน์ตรงนี้นะครับเข้ามาสอบถามมาสั่งจองกันได้หรือว่าสอบถามปัญหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว GoPro Max GoPro 8 ก็ add ไลน์เข้ามาเลยครับแล้วก็สอบถามได้เลยทีมงานเทพแกดเจ็ตยินดีให้บริการครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เจ๋งอะ GoPro Max